อ้าย
บีบคอมันเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยโอ้ยโอ้ยดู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  โอ้ยเด็กๆเอ้ย ว่าไงคะว่าไงคะโอ้ยกระตือรือร้นดีๆอะไรติดคอลูกฮะ
บีบคอไหมเปล่า
เปล่า ช่วยชีวิตมาเร็วช่วยชีวิตเร็ว
เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮงเฮงคิงคองมานี่โอ้โหไปอย่างรวดเร็ว มาเร็ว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  เดินเดินเดินเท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 นวู้
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไอ้ยะไอ้ยะ เอาเอา เอา โอ้ยโซดาจ๋าที่รัก รักรักเธอรักเธอ โอ้ยมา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 เอามาเอามามามา ไอ้มูเอาบอลมาเอาบอลมา เอาบอลมาคาบบอลมาเร็วให้แม่มา มา เฮ้ยอะไรติดคอมึงวะ กระทุ้งเอ้า เตรียมจืดปัง เข้ามาค่ะเข้ามาเด็กดีอ้าวไม่ให้เว้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยติดคอติดคอใครทำใครทำ
กูเปล่านะ
หายแล้วหายแล้ว
โอ้ย
หายแล้ว
ดูผู้นำจ่าฝูง
หายแล้วคุณเก่งร้อนเหรอ ร้อนร้อน
ส่งน้ำแข็ง เวียนหัวนิดนึงนะคะท่านผู้ชม จ๊ะเอ๋น้ำแข็งจ๋า หนูหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ย อังพัดลมไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าหันตูดให้กล้องสิคะเป็นนางแบบนิดนึง น่ารักหนูชื่อน้ำแข็งค่ะสวัสดีค่ะอันนี้หนูชื่อสดาครับสวัสดีครับ อันนี้ก็อายุ80กว่าได้แล้วนะ แต่นางก็เนี่ย รักเจ้มากเลยอันนู้นตัวลูก โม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  come on โมโม โมโมจางมานี่
เก็บมานี่ด้วย
ทั้งหมดกี่ตัวคะให้ทายนะคะ แทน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 นี่เราก็ซูมกล้องไปเรื่อยๆนะ โอ้โซดานี้ มันแข็งนะคะ ดูความปั่นป่วนก็
ไปกินน้ำเลยไป
พอละ โอ้ฉลาด โม โมเรียกโมดิ
โอ้ไหนว่าโม ไอ้อ้วนมันรู้ด้วยนะว่ามันชื่อไอ้อ้วนไอ้อ้วน
สั่งการดิย่อ
อ้วน
เข้าบ้านไหนลองเรียกเข้าบ้าน
มาเร็วเร็วไปเร็ว เร็ว
แค่เนี้ยเข้าละโอ้โห อ่ะให้ออกมาให้ออกมา
มาเร็ว
เอ้ยสั่งได้ เรียกมานั่งดิ มันจะนั่งทำตามไหม
โซดานั่งลงโซดานั่งลงนั่ง
นั่งแค่ตัวเดียวเหรอ
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดี
แล้วตัวอื่นล่ะ
มาแม่นั่งลงมาแม่นั่งลงสวัสดีก่อนมาแม่สวัสดีก่อนมาแม่สวัสดีก่อน
อ่า รายงานตัว
สวัสดีก่อน มอมแม่สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็วเร็ว บัลล่ามันกำลังน่ารักเลยตัดขนเหรอ
นี่เป็นกี่ตัวเนี่ยที่แบบว่านั่งลง สอนได้ไหมกี่ตัว
ก็ส่วนใหญ่ก็นั่งได้นะแสบนั่งลงแสบนั่งลงนั่งนั่งนั่งลงนะแต่แสบสวัสดีไม่เป็น
เออใช้ได้ใช้ได้โอเค
สวัสดีไม่เป็นสวัสด
อ่า
ี น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งนั่งลงนั่งนั่งสวัสดีก่อน
โอ้ยเป็นเออ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เออ เกือบทุกตัวที่สามารถออกคำสั่งได้นะคะ
มูร้อนใช่ไหมดูดิเนี่ยมันเวลามันร้อนมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นยังไง
แฮ่แฮ่แฮ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแฮ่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 
อ๋อแลบลิ้นแหกแหกแหกอย่างเงี้ยเหรอ ก็มันอ้วนน่ะ
เออมันอ้วน
แต่ละตัวน้ำหนักเท่าไหร่เจ้หนักสุดเท่าไหร่คะ
เกือบ10 โลมอมแมมอ่ะ
มอมแมม10 โล
แต่ผอมลงนะช่วงเนี้ยอีนี่อาจจะนำนะนี่
เอ็มแล้วตัวที่สองมูหนักเท่าไหร่คะ
อีมู่เลย5 โลแล้วแต่ก่อนแค่ 5 โล
มู 5 โลแล้วเหรอโอ้โห
เลยแล้ว
เลยแล้วนี่หน้าหลังแอ่นเลย
โอ้ นี่ไงอ้วนมาไม่นี่นะมาไม่นี่มา มาเร็วมาดูท้องก่อนมาดูท้องอ้ายดูท้องหนูสิดูท้องหนู โอ
โอ้ยนี่เอาไปทำห้มูหันได้เลยนะเนี่ย
ย เนี่ยดูท้องหนูสิดูท้องหนูแน่นปักเลย เบ้เบ้เดี๋ยวมันดันมือ ไปไปเก็บลงไปนี่ก่อน
อ่ะไปเก็บดอกไม้แล้วกันนะคะ โอ้มีการกระโดดนะคะ
ก็สั่งไว้นั่น
การละเล่นก็จบไปก่อนนะคะ ไปเด็ดดอกไม้กันดีกว่า มาหมาพักผ่อน